สวัสดีครับ วันนี้พบเกม Fairy Tail Forces Unite กับผมครับ Mister K เกม Fairy Tail ครับที่หลายคนรอคอยมาอย่างยาวนานครับ ได้เปิดเซิร์ฟเวอร์แล้ว ซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับ ภาษาไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างจะแจ่มมากๆเลย ซึ่งวันนี้ครับผมจะมารีวิวครับ ไม่ใช่สิ ต้องเรียกว่ามาป้ายยาดีกว่า วันนี้ผมจะมาป้ายยานะครับ ให้น้องๆ เพื่อนๆครับ อยากเล่นเกม Fairy Tail เกมนี้กันมากขึ้นนะครับ โอเค เราไปลุยกันเลยครับ และก็เข้ามาในเกมครับ ซึ่ง ไอ ดี นี้ครับผมเล่นมาได้ประมาณ หนึ่ง วันนะครับ หนึ่ง วันก็เวล สี่ สี่ แล้ว ซึ่งเลเวลนั้นตอนที่อยู่ประมาณเวล หนึ่งถึงสามสิบ เนี่ย ค่อนข้างจะเวลไว ซึ่งเกมเกมนี้ครับเป็นเกมที่มีเนื้อเรื่องครับตามแบบฉบับของมังงะและก็อนิเมะนะครับค่อนข้างจะแจ่มมากๆเลย ซึ่งมาถึงครับจะเป็นบทเกริ่นนำครับ บทเกริ่นนำก็คืออ่าเป็นฉากครับที่แอนโนโลเกียครับบุกเข้ามาในเกาะของ Fairy Tail นะครับ ซึ่งเขาจะสอนเราต่อสู้กันก่อนนะครับ ซึ่งเกมเกมนี้เราสามารถอ่าเลือกสกง skill ได้หนึ่งตัวนะครับ ซึ่งเป็นตัวละครหลักนะ สามารถเลือก skill ได้หนึ่งตัว แล้วก็นอกนั้นจะโจมตีโดยอัตโนมัตินะครับ เป็นเกมแนว Turn Based Battle นะครับ อ่าเกมเกมนี้ภาพค่อนข้างจะสวยนะครับ น่ารักมากๆเลย ภาพสดใสมากๆครับ แล้วก็เหมือนกับในมังงะ และก็อนิเมะมากๆนะครับ อาอาจจะมีคนที่คิดว่าเป็นเกมแนว Turn Based แล้วมันดูซ้ำซากหรือเปล่า ผมตอบเลยครับว่าไม่ครับ เกมเกมนี้ไม่ใช่เกมที่ว่าเราจะจัดทีมแบบว่าใส่ตัวละครอะไรก็ได้ไม่ใช่นะครับ เราต้องจัดทีมที่แบบว่าค่อนข้างจะเข้ากันหน่อย โดยมีการโจมตี มีการป้องกัน มีการ buff มีการ heal เลือดกันสักหน่อยนะครับ ถึงจะดีนะ ถ้าเราใส่แต่พวกโจมตีเพียวๆนั้นอาจจะแพ้ได้นะครับ ซึ่งตัวละครหลักๆ จากที่ผมเล่นเองนะ ตัวละครที่ควรจะมีมากๆ คือวินดี้ครับ วินดี้เนี่ยคือตัวละครที่ควรจะมีในทีมมากๆนะครับ เพราะเป็นสาย heal เลือดที่เก่งมากๆ ทำให้เราผ่านด่านยากๆได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ สาย heal เนี่ยสำคัญนะ ส่วนภาพสกง skill ผมคิดว่าดูสวยงามนะครับ ดู อาร์ เอฟ เอฟเฟกสีสันเนี่ยสวยงามมากๆครับ นี่ครับวินดี้ heal เลือดขึ้นมา โอเค แล้วก็มาสเตอร์ครับมาสเตอร์ก็จะแปลงร่างเป็นร่างยักษ์ครับ แล้วก็ยื้อมังกรแอนโนโลเกียเอาไว้นะครับ แต่ก็ยื้อไม่สำเร็จเนาะ สุดท้ายเกาะแฟรี่ก็หายไป เจ็ด ปีนะครับ โอเค บทเกริ่นนำก็ประมาณนี้ครับ ต่อไปคือการเลือกตัวละครหลักครับ และก็ตัวละครครับตัวละครที่เราสามารถเลือกเล่นได้เป็นตัวละครหลักๆนะครับก็จะมีทั้งหมดก็คือแปดตัวนะครับตัวละครหลักแปดตัวและก็จะมีให้เลือกอาชีพครับหรือเลือกคลาสนะครับทั้งหมดก็คือเก้าคลาสนะครับแปดตัวหลักแล้วก็เก้าอาชีพนะครับค่อนข้างจะเยอะมากๆอย่างเช่นน้องคนนี้ครับ น้องถือเคียวคนนี้ก็จะมีให้เลือกสองอาชีพครับหรือสองคลาสนะครับก็คือเวทเสริมพลังและก็เวทลมนะครับซึ่งแต่ละอาชีพหรือแต่ละคลาสนั้นก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับอย่างเช่นเวทเสริมพลังเวทเสริมพลังนั้นเป็นเวทที่จะมี damage ในการโจมตีศัตรูตัวเดียวแรงมากๆครับ เมื่อวานผมเจอใน พี วี พี ครับค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่มี damage ตัวเดียวเนี่ยแรงโคตรๆนะครับ ต่อไปคือเวทลมครับเวทลมนั้นจะเป็นตัวละครที่มีค่าพลังโจมตีทั้งการตีเดี่ยวและการตีหมู่ครับที่เกือบจะเท่ากันนะครับซึ่งจุดเด่นๆของเวทลมก็คือค่า cri ที่สูงมากๆครับติด cri ได้ง่ายมากๆครับและก็มี skill ที่ทั้งหมู่และก็เดี่ยวนะครับเวทลมเนาะ ต่อไปก็คือเวทอ่าคลื่นเสียงครับเวทคลื่นเสียงนั้นจะเป็นการโจมตีหมู่ที่หมู่มากๆครับและก็จะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะถึกมากๆต่อการโจมตีเวทมนต์นะครับโจมตีหมู่และก็ถึกต่อเวทมนต์มากๆนะครับ คลื่นเสียงครับต่อไปก็คือเวทปืน เวทปืนนั้นค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่มี damage สายหมู่เนี่ยเยอะมากๆครับ damage หมู่เนี่ยแรงมากๆเลยนะครับเวทปืนเนี่ยถ้าใครที่ชอบ damage หมู่หมู่แรงๆเนี่ยเวทปืนเนี่ยเหมาะมากๆนะครับ ต่อไปคือเวทยาครับเวทยานั้นก็เป็นสาย support สาย heal เลือดนะครับซึ่งเวทยานั้นก็จะมีทั้ง skill โจมตีด้วยและก็ skill heal เลือดและก็ skill buff เกราะนะครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะดีนะเป็นตัวละครสำคัญมากๆครับในโหมดของ พี วี พี หรือในโหมดของล่าบงล่าบอสครับตัวละครสายนี้ค่อนข้างจะสำคัญมากๆนะครับคอย heal เลือดคอย support เพื่อนนะครับ ต่อไปก็คือเวทฟื้นฟูเวทฟื้นฟูนั้นก็จะต่างกับเวทยาตรงที่ว่าจะมี damage ที่แรงกว่าเวทยานะ สามารถโจมตีเองได้ด้วย และสามารถฮิวเลือดช่วยเพื่อนได้ด้วยนะครับค่อนข้างจะแจ่มนะโจมตีก็ได้ฮิวเลือดก็ได้นะครับและก็จะมี buff ในการ buff เกราะได้ด้วยนะครับ เป็นตัวละครที่ตีก็ได้ฮิวเลือดก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อไปครับคือเวทพิทักษ์ครับเวทพิทักษ์นั้นเป็นตัวละครสายป้องกันครับเป็นตัวละครสายแท้งของทีมเนาะก็มีทั้งการโจมตีหมู่และการ buff เพื่อนด้วยนะครับ การโจมตีก็มีการ buff เพื่อนก็มี เป็นการล้าง buff สถานะนะครับ โอเคประมาณนี้เนาะเวทพิทักษ์ครับสายป้องกันของทีมเนาะ และก็เวทหิมะกับเวทอัคระสองเวทนี้เป็นเวทสายสถานะนะครับ เวทอา หิมะก็จะเป็นการโจมตีที่หมู่มากๆ และก็จะมีการติดพวกสถานะนู่นนี่นั่นเยอะมากๆนะครับ เป็นเวทหมู่และก็มีสถานะด้วย เวทของหิมะครับ ส่วนเวทอัคระเวทอัคระนั้นเป็นตัวละครที่มี speed สูงมากๆ แล้วก็การโจมตีนั้นส่วนมากจะเป็นการติดพวกสถานะปิดพนงปิดผนึกครับเป็นตัวละครที่คอยป่วนคู่ต่อสู้ได้ดีมากๆนะครับเป็นตัวละครสำคัญตัวหนึ่งเลยนะในโหมดของ พี วี พี ครับคอยป่วนคู่ต่อสู้ดีมากๆครับ เวทมนต์ก็มีประมาณนี้เนาะก็เลือกเอาครับเลือกเอาว่าคุณชอบสายไหนคุณชอบตัวละครน้องคนไหนก็เลือกเอานะครับ โอเคครับเราไปดูในเกมกันเลยครับไปนะครับแต่พอสามสิบขึ้นไปปุ๊บจะยากขึ้นนะครับก็เป็นธรรมดาเนาะแต่ก็ไม่ได้ยากมากนะครับสามสิบขึ้นไปเนี่ยจะช้าขึ้นนะครับ อ่าซึ่งอย่างแรกครับผมจะมาแนะนำครับของรางวัลครับ login รายวันนะครับของรางวัลที่จะแจกทุกวันเนาะ ซึ่งแจกค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับ login สองวันครับแจกอสูรเวทมนต์ครับหรือสัตว์เลี้ยงครับใน rank สาม หนึ่งตัวนะครับ ดีมากๆแล้วก็ login สามวันครับแจกไปเลยครับลักซัสหนึ่งตัวครับซึ่งเป็นตัวละครจอมเวทระดับ เอส เอส หนึ่งตัวนะครับ login แค่สามวันได้ เอส เอส หนึ่งตัวโอ้โหโคตรจะแจ่มมากๆครับ ซึ่งอา rank สูงสุดของจอมเวทก็คือ เอส เอส นะครับแล้วมันก็แจกด้วยแค่ login สามวันนะครับลักซัสหนึ่งตัว แจ่มโคตรๆเลย <laughs> แล้วก็ login สิบสี่วันครับได้พาหนะ limited หนึ่งตัวนะครับอันนี้ก็แจ่มนะ แล้วก็ login ยี่สิบเอ็ดวันครับได้สัตว์อสูรครับหรือสัตว์เวทมนต์ครับหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ login ยี่สิบแปดวันครับได้ชุด costume ครับแฟชั่นฟรีๆไปเลยหนึ่งชุดนะครับโอ้โห login รายวันเนี่ยแจกของค่อนข้างจะเยอะโคตรๆนะครับลักซัสสามวันสัตว์เลี้ยง unlimited แปดวัน สิบสี่วันได้พาหนะ unlimited อีกยี่สิบเอ็ดวันก็ได้สัตว์เลี้ยงอีก แล้วก็ยี่สิบแปดวันก็ได้ชุดแฟชั่น costume สวยงามฟรีๆหนึ่งตัวนะครับ แจกเยอะโคตรๆเลย แล้วก็มาพูดถึงการจัดทีมครับการจัดทีมเข้าไปที่ตรงจอมเวทนะครับ ซึ่งการจัดทีมนั้นเราสามารถจัดทีมได้หลายรูปแบบนะครับทั้งการแบบโจมตีหรือแบบอาเสมอภาพนะครับซึ่ง การจัดทีมเนี่ยส่งผลต่อค่าพลังนะครับ อย่างเช่น จัดทีมแบบว่าทะลวงเลยโจมตีก็จะเพิ่มแต่ damage นะครับ แต่ถ้าเราจัดทีมแบบอันสองคือเสมอภาพ ก็จะมีการเพิ่มทั้ง damage ทั้งการ heal เลือดทั้งการป้องกันนะครับ การจัดทีมเนี่ยถือว่าส่งผลเนาะ ก็การจัดทีมนี่แล้วแต่คนนะครับว่าคุณชอบจัดทีมแนวไหนโจมตีเพียวๆเลย หรือว่ามีป้องกันด้วยนะครับ แต่ถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับ คุณควรจะมีตัวละครที่เอาไว้ฮิวเลือด เอาไว้ buff ป้องกันมั่งนะครับ ซึ่งตัวละครที่ผมแนะนำก็คือวินดี้ครับ วินดี้นั้นเป็นตัวละครที่ฮิวเลือดดีมากๆ และก็ buff ป้องกันด้วยนะครับ คือเป็นตัวละครที่ดีโคตรๆครับ มีไว้เนี่ยอุ่นใจมากๆครับ สามารถผ่านด่านได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งวินดี้นั้นเป็นตัวละครที่คุณแค่เติมตังค์ครับ เติมตังค์ครั้งแรกก็ได้มาแล้ว ซึ่งเติมตังค์ครั้งแรกอยู่ที่แค่ สามสิบสี่ บาทนะครับ สามสิบสี่ บาทเท่านั้นได้วินดี้หนึ่งตัวนะครับ ซึ่งผมแนะนำเลยว่าควรจะมีนะครับ ควรจะมีควรจะเปย์สักครั้งหนึ่งครั้งแรกนะครับ ควรจะมีมากๆครับ เพราะเวนดี้เนี่ยเก่งมากๆเลยนะ โอเค ต่อไปผมจะโชว์โหมดเนื้อเรื่องนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอาอยู่ในโหมดเนื้อเรื่องของลาลาบายนะครับ คุยปีศาจลาลาบายเนาะ โอเค ไปต่อสู้กัน นี่ครับ ปีศาจลาลาบายศึกเนื้อเรื่องไปลุยกันเลยครับ ซึ่งการต่อสู้ครับ เราจะกด auto ก็ได้ หรือจะกดเลือก skill โจมตีก็ได้นะครับ กดที่เวทมนต์นะ แล้วก็เลือก skill ครับ แล้วก็เลือกเป้าหมายได้เลย แล้วก็จะมี skill ของสัตว์เลี้ยงครับ ซึ่งในเกมเกมนี้สัตว์เลี้ยงค่อนข้างจะสำคัญมากๆนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงนั้นไม่ได้มีดีแค่น่ารักนะครับ สัตว์เลี้ยงค่อนข้างจะเก่งนะ เป็นเกมที่สัตว์เลี้ยงมีประโยชน์มากๆครับ เพราะบางเกมนั้นสัตว์เลี้ยงก็แค่ดูน่ารักสวยงามใช่ไหมล่ะ แต่เกมเกมนี้ไม่ใช่ครับ สัตว์เลี้ยงคือสัตว์เอาไว้โจมตี คือสัตว์ที่เอาไว้ช่วยเหลือให้เราต่อสู้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ คือ skill ของสัตว์เลี้ยงนั้นจะมี skill โจมตีที่จะคอยลดค่าพลังนู่นนี่นั่นของ monster ได้นะครับ และอีกอย่างนะครับ เกมเกมนี้ไม่ง่ายนะครับคำเดียวเลยไม่ง่าย เห็นไหมครับ ผมตีไป ไม่ใช่แบบว่า turn เดียวจัดการได้เลยนะ ไม่ใช่นะครับ การเล่นค่อนข้างจะต้องใช้เวลานานสักนิดนึง แต่ไม่นานมากนะครับ นี่ไง skill ของสัตว์เลี้ยงก็จะมีอะไรมั่ง มีการ มีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำการลดค่า เอ็ม พี ของเป้าหมายได้ด้วย เห็นไหมครับ สัตว์เลี้ยงเนี่ยค่อนข้างจะมีประโยชน์นะครับ คอยลดค่านู่นค่านี่ของศัตรูได้นะครับ ผมว่าแจ่มนะเนี่ย คือเกมอื่นๆน่ะ พอเรามีสัตว์เลี้ยงใช่ไหม มีประโยชน์อะไรสัตว์เลี้ยง ก็คือเดินตามใช่ไหมล่ะ <laughs> คือเกมอื่นแค่เดินตาม แต่เกมเกมนี้คือเอาสัตว์เลี้ยงเนี่ยมาต่อสู้ด้วย และสัตว์เลี้ยงเนี่ยดันเก่งซะงั้นน่ะ <laughs> คือถ้าเราขี้เกียจควบคุมสามารถกด auto ได้นะครับ auto ได้เลย เนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าผมไม่มีเวนดี้เนี่ย buff ป้องกัน buff heal เลือดเนี่ย ป่านนี้เลือดลดลงไปหมดแล้วมั้งเนี่ย แต่เอลซ่าผมนี่โดนปิดผนึกเลย ตัวละครสายปิดผนึกเนี่ยค่อนข้างจะดีนะ ถ้าใครเลือกเล่นเนี่ย คือมันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะป่วนศัตรูได้ดีมากๆเลยอะ อีกสองตัว อ่าส่วนเกรกับนัตสึเขาจะแจกมาตามด่านเนื้อเรื่องนะครับ ส่วนเอลซ่านั้นแค่เราเข้าเกมก็ได้รับมานะครับ แจกทุกคนเนาะเอลซ่าเนี่ย ต่อไปก็คือระบบของเวทมนต์นะครับ เวทมนต์ก็เข้าไปที่เวทเนาะ ก็จะมีการอัปเกรดอาสกง skill โจมตี ซึ่ง skill นั้นจะปลดล็อกตามเลเวลนะครับ ยิ่งเวลสูง skill ยิ่งปลดล็อกเยอะนะครับ แล้วก็จะมี skill ติดตัว skill ติดตัวนั้นเราต้องใช้แต้มของอากิลนะครับ ใช้แต้มกิลในการอัปเกรดนะครับ แล้วก็ใช้เงินด้วยเนาะ skill ติดตัวเพิ่มพวกเลือด เพิ่มพวกอาหลบหลีก เพิ่มความสามารถในการ craft ของ การ craft ยา การปรุงอาหารนะครับ เกมเกมนี้มีการ craft ของนะครับ craft ของก็ได้ แล้วก็ skill ติดตัวในการเพิ่มค่าพลังโจมตีป้องกันของตัวเอง พลังโจมตีป้องกันของพวกพ้องก็มีนะครับ ซึ่งจะแบ่งออกนะ เป็นของตัวเองและของพวกพ้องนะครับ และเกมเกมนี้ก็มีตลาดนะครับ มีตลาดซื้อขายด้วยนะ ผมคิดว่าระบบเนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับ นี่เลยระบบตลาดครับ เราสามารถเอาเอาวงอาวุธ เอาสัตว์ลงสัตว์เลี้ยงมาวางขายกันได้นะครับ เป็นระบบตลาดเนาะ แล้วก็ต่อไปคืออีเวนต์ประจำวัน ซึ่งผมแนะนำนะครับ ให้กดเข้าไปที่กิจกรรมครับข้างบนนะครับ กิจกรรม แล้วมันก็จะบอกอีเวนต์ครับ ซึ่งผมแนะนำว่าให้ทุกคนแหละ พยายามทำอีเวนต์ทั้งหมดนี้ให้ได้ทั้งหมดนะครับ เพราะมันแจกของเยอะมากๆ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ไม่น่าเบื่อนะครับ เพราะมันมีหลากหลายเนาะ ทั้งการโจมตี ทั้งการเดินเที่ยว ทั้งการขุดสมบัตินะครับ ซึ่งค่อนข้างจะมีอะไรให้ทำเยอะแยะนะครับ แล้วก็มีอีเวนต์รายวัน อ่าเป็นอีเวนท์ที่จะมาตามเวลานะครับ อย่างเช่น อ่าตอนบ่ายโมงจะมีปาร์ตี้ ตอนบ่ายสองจะมีแช่ออนเซ็นประมาณนี้เนาะ จะมีอีเวนท์ที่มาเป็นเวลานะครับ แล้วก็ พี วี พี ถ้าใครชอบ พี วี พี มาสามทุ่มนะครับ ซึ่ง พี วี พี ของเกมเกมนี้มันใช่เล่นนะ เป็นการปาร์ตี้ต่อสู้กันนะครับ ซึ่งไม่ใช่การต่อสู้แบบเดี่ยวๆนะครับ จะเป็นการต่อสู้แบบปาร์ตี้เนาะ ค่อนข้างจะมันมากๆนะครับ สามทุ่มของทุกวันนะครับ พี วี พี ครับ และต่อไปก็คือระบบของอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์นั้นก็จะมีการ craft ของได้ด้วย หรือการสร้างของนะครับ เราสามารถสร้างไอเทม สร้างอาวงอาวุธ เอาไว้ใช้เอง หรือเอาไว้ขายก็ได้นะครับ ถ้าใครที่แบบว่าเป็นสายขายของสาย craft ของเนี่ย แจ่มมากๆนะครับ มีระบบในการ craft ของขายของได้ด้วย แล้วก็มีการฝังพวกเพชร พวกเพิ่มค่าพลังให้กับพวกอาวงอาวุธให้กับชุดนะครับ แล้วก็มี rune มีการหลอมด้วย ซึ่งพวก rune นั้นจะเปิดเวล หกสิบ นะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค ต่อไปคือพาหนะครับ ซึ่งพาหนะนั้นก็มีหลากหลายโคดโคนะครับ ก็ได้จากพวกกิจกรรมกิจกรรมเนาะ แล้วก็มีการอัปเกรดพาหนะด้วยนะครับ ซึ่งพาหนะนั้นก็จะมีการเพิ่มค่าพลังนะครับ มีการอัปเกรดได้ด้วย ซึ่งถ้าเรา login ครบ สิบสี่ วันจะได้ตัวละคร อันนี้ครับ สิบสี่ วันเราจะได้ม้าขาวตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ ก็ดูสวยงามนะเนี่ย สิบสี่ วันหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็กาชาครับ เกมเกมนี้มีกาชานะครับ หลายคนอาจจะยังไม่ทราบกันนะครับ ซึ่งกาชาครับให้กดเข้าไปที่คำว่ากิจกรรมพิเศษนะครับ กิจกรรมพิเศษแล้วก็ต่อด้วย Magic House นะครับ นี่คือกาชาของเกม Fairy Tail นะครับ ซึ่งกาชาครับจะมาเป็นรอบนะครับ ซึ่งรอบนี้นั้นจะ reset อีกทีก็คือในวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ reset ไปก็น่าจะมีตัวละครอะไรใหม่ๆมานะครับ ซึ่งกาชารอบนี้นั้นก็จะมีสองตัวละครนี้ครับ ฟีครับ จอมเวทสายปิดผนึกครับ ระดับ S แล้วก็เจราดครับ จอมเวทระดับ เอส เอส นะครับ รอบนี้มีสองตัวละครนี้เนาะ ซึ่งการเปิดกาชาครับจะใช้ตั๋วรูปร่างประมาณนี้ครับ ซึ่งตั๋วนั้นสามารถหาได้จากพวกอีวงอีเวนต์หรือไม่ก็ร้านค้านะครับ ร้านค้าเนี่ยหมายความว่าร้านค้าตลาดนะครับ เพราะบางทีเนี่ยมันจะมีตั๋วที่สามารถขายในตลาดได้เนาะ หรือเราสามารถใช้เพชรครับ ใช้เพชรในการซื้อตั๋วก็ได้ ซึ่งหนึ่งตั๋วครับใช้เพชรห้าสิบเม็ดนะครับ เปิดแบบ multi ก็คือใช้เพชรไปห้าร้อยเม็ดนะครับ ซึ่งตัวละครในกาชาตอนนี้ก็มีสองตัวละครนี้ แล้วก็ ของรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับ ซึ่งอ่าเดี๋ยวในคลิปต่อไป ในคลิปต่อไปผมจะเปิดกาชาให้รับชมกันนะครับ มาดูกันว่า rate ของกาชาเนี่ยจะประมาณไหนนะครับ ดีไม่ดี rate ออกง่ายไม่ง่ายครับ คลิปต่อไปมาดูกาชาการเปิดกาชากันนะครับ ก่อนจบครับผมมาแนะนำโปรโมชั่นกันก่อนนะครับ ซึ่งโปรโมชั่นช่วงนี้ก็มีค่อนข้างจะเยอะมากมายนะครับ ซึ่งอย่างแรกก็คือกิจกรรมเติมตังค์ครับ ยิ่งเติมมากยิ่งได้มากนะครับ ก็ เติม สี่สิบเก้า บาทครับ ได้ตั๋วของกาชา สี่ ใบนะครับ แล้วก็เติม หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ได้ตั๋วกาชาอีก หก ใบนะครับ นี่คือการเติมเงินสะสมนะครับ ยิ่งเติมมากยิ่งได้มากเนาะ มีพวกชิ้นส่วนของวินดี้ ชิ้นส่วนของเอลซ่าด้วยนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือขวดขอพรเวทมนต์ครับ ซึ่ง ขวดขอพรเวทมนต์นั้นจะเป็นการเติมครับ เพื่อการสะสมแต้มนะครับ เพื่อเอาแต้มนั้นไปแลกพาหนะพิเศษครับ ดักกี้ดาร์กนะครับ แล้วก็แพ็ครายเดือนครับ แพ็ครายเดือนนั้นอยู่ที่ราคาอ่าหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ ซึ่งล็อกอินทุกวันได้เพชรทุกวันนะครับ ก็เป็นแพ็ครายเดือนเนาะ ซื้อครั้งแรกได้ไปเลยครับ สามร้อย เพชรนะครับ แล้วก็ล็อกอินทุกวันได้วันละ ห้าสิบ เพชรนะครับ รวมๆทั้งหมดก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เม็ดนะครับ ในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็แพ็คช่วยเติบโตครับ แพ็คช่วยเติบโตจากเอซ่าครับ แพ็คแพ็คนี้ต้องซื้อเป็นลำดับขั้นนะครับ ก็ซื้อ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ก่อนถึงจะซื้อ สามร้อยยี่สิบเก้า ได้นะครับ ต้องซื้อเป็นลำดับขั้นเนาะ ซึ่งของในแพ็คแพ็คนี้ก็ค่อนข้างจะดีนะครับ เพราะเป็นของพวกเอาไว้อัพกงอัพเกรดเนาะ แล้วก็แพ็คที่ผมคิดว่าคุ้มที่สุดนะครับ คือแพ็คแพ็คนี้เลย กองทุนเติบโตครับ ซึ่งแพ็คแพ็คนี้ราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า ครับ สองร้อยเก้าสิบเก้า และจะได้เพชรทั้งหมดครับ รวมๆกันก็คือ สามพัน เพชรนะครับ เยอะมากๆ คุ้มมากๆครับ ราคาแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า ได้ถึง สามพัน เพชรนะครับ ซึ่งเพชรนั้นจะได้ตามเลเวลนะครับ เวล ห้า เวล สิบ เวล สิบห้า เวล สามสิบ สี่สิบ นะครับ แล้วก็ ห้าสิบ หกสิบ เนาะ จะได้เพชรตามเลเวลนะครับ ซึ่งได้เยอะมากๆ ตั้ง สามพัน เพชรเนี่ย สูงสุดนะครับ และก็ Fairy Pass ครับ ซึ่ง Fairy Pass นั้นถ้าเป็นในเกม อาร์ โอ วี ก็จะเรียกว่า Battle Pass นะครับ ซึ่ง Fairy Pass นั้นก็จะมีทั้งสายเปย์และสายฟรีนะครับ ซึ่งถ้าเป็นสายเปย์นั้นก็จะได้ของรางวัลเยอะหน่อยนะครับ ซึ่งรอบๆนี้นั้นก็จะมีกาชิลด้วย กาชิลจอมเวทระดับ S นะครับ แจกด้วยนะครับ ของสายเปย์นะ มีกาชิล แล้วก็มีชุดแฟชั่นครับ นี่เลยชุดแฟชั่น ค่อนข้างจะดูน่ารักสดใสนะครับ ก็สายเปย์ก็จะได้ของเยอะกว่าเนาะ แต่สายฟรีก็ได้ของเหมือนกันนะครับ แต่อาจจะน้อยลงไปหน่อยเนาะ ซึ่งก็เป็นอ่า Battle Pass หรือ Fairy Pass ที่ค่อนข้างจะคุ้มนะครับ เพราะของค่อนข้างจะแจกเยอะมากๆ มีชุดที่หาได้จาก Fairy Pass เท่านั้นด้วย มีจอมเวทกาชิลด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ แพ็คพวกอ่าโปรโมชั่นต่างๆนะครับ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับ ลิงก์โหลดเกมอยู่ใต้คลิปนะ สวัสดีครับ